สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปพบกับน้องสาวผู้สู้ชีวิตนะครับ และเราจะไปพบกับเขาได้เลยนะครับ เชิญครับ
สวัสดีครับวันนี้นะเราจะมาสัมภาษณ์คุณเต๋าขายลูกชิ้นกันนะครับ สวัสดีครับคุณเต๋า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับเราอยากทราบว่าคุณเต๋าขายลูกชิ้นอะไรอยู่ครับ
ขายลูกชิ้นหมูครับ
ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นหมูยี่ห้ออะไรครับ
ลูกชิ้นหมูด่านช้างครับ
ลูกชิ้นหมูด่านช้าง
ครับผม
แล้วอยากทราบว่าคุณเต๋าเอาเวลาเรียนกับเวลาขายลูกชิ้นไป ยังไงครับ ใช้เวลาไง
ก็คือว่าผมขายลูกชิ้นหลังจากเลิกเรียนนะครับ ตอนเย็นผมก็มาขายลูกชิ้นกับเพื่อนครับ3 คนครับ
สามคนนี่แบ่งรายได้กันยังไงฮะ
ก็หารสามครับ
หารสาม
ครับผม
แล้วลูกชิ้นนี่ขายดีไหม
ขายดีครับดีมากครับ
ขายดีมากเลยฮะ แล้วเราทำน้ำจิ้มไงครับวันนี้
ก็ทำตามสูตรที่ได้มาจากร้านค้าครับ
แล้วมีลูกน้ำจิ้มลูกชิ้นมาให้ดูไหมครับวันนี้
มีครับ มีครับ
มีเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วมาดูแล้ว นี่น้ำจิ้มสูตรอะไรครับคุณเต๋าฮะ
น้ำจิ้ม สูตรฮ่องกงนะครับ
สูตรจากฮ่องกงฮ่องกงฟู้ดหรือเปล่าฮะ
ครับผม ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะฮะ
ครับ
แล้วรสชาติเป็นไงครับ
โหเด็ดเลยครับ
เด็ด
เปรี้ยวหวานเผ็ดครับ
แล้วอยากทราบว่า นะฮะ <laughs> เวลาคุณมีความเครียดในการเรียนกับการงานแล้วคุณ ใช้การระบายความเครียดยังไงครับ
ก็ดูพวกการ์ตูนนะครับ ไม่งั้นก็ฟังเพลงนะครับ
ดูการ์ตูนการ์ตูนนี่เป็นการ์ตูนพวกโดจินหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับการ์ตูนธรรมดาครับ
การ์ตูนธรรมดาและที่ได้ข่าวว่าคุณไปเที่ยวตามร้านอาหารนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ไม่ได้เที่ยวครับ
ไม่ได้เที่ยวเลยนะฮะ
ครับผม
<laughs> ไม่ต้องเขินนะวันนี้
ครับ
ครับเดี๋ยวเราไปฟังผลสำรวจจากลูกค้า10 คนที่ดูไม่ดีกันนะครับ ไปรับฟังกันเลย ครับขอสามคำครับลูกชิ้นในวันนี้ครับ
อร่อยมาก
ขอสามคำสำหรับลูกชิ้นในวันนี้ครับ
แม่งเด็ดว่ะ
ขอสามคำกับลูกชิ้นในวันนี้ครับ ขอสามคำกับลูกชิ้นในวันนี้ครับ
แซ่บไปปะ
ขอสามคำกับลูกชิ้นในวันนี้ครับ
เราสามคน
ขอสามคำกับลูกชิ้นในวันนี้ครับ
อร่อยมากๆ สุดยอดสุดๆ อร่อยจริง นี่
ขอสามคำกับลูกชิ้นในวันนี้ครับ
อร่อยมากค่ะ
ขอสามคำกับลูกชิ้นในวันนี้ครับ
พ่อฟ้ามึง
ขอสามคำกับลูกชิ้นในวันนี้ครับ
แซ่บเวอร์เวอร์
ขอสามคำกับลูกชิ้นในวันนี้ครับ
มันอร่อยมาก
ขอสามคำกับลูกชิ้นในวันนี้ครับ
มีได้ปะ